มีแน่นอนเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะผู้ให้ พลังงานบริสุทธิ์นี้ทุกท่านมีอยู่แล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเป็นตัวเลขเอาไว้ให้เป็นหลักพิจารณา ความจริงมันพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอก แต่ไม่มีภาษาอื่นใดมาเลือกที่จะให้เลือกเป็นเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นจึงเกาะภาษาไว้ ทุนเดิมเรามีอยู่แล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้กำลังได้รับการเพิ่มเติมจากลูกงอกเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งร่างกายของท่านมันจะเป็นตัวบอกคือความร้อนนั่นเอง แล้วก็วูบวาบ วูบวาบในตัวทั่วตัวด้วย มันวูบวาบไปตามจังหวะการเต้นของหัวใจปึ๊บปับปึ๊บปับนั่นแหละครับ หัวใจนี่คือโรงงานไฟฟ้าที่ ผลิตไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิตคือไฟฟ้าธรรมชาติ ไฟฟ้าธรรมชาติตัวนี้มันจะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ก็ต่อเมื่ออาศัยพลังงานบริสุทธิ์ตรงนี้แหละครับเป็นตัวขับเคลื่อน อาศัยพลังงานบริสุทธิ์ซึ่งท่านมีอยู่ไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ลงมันมีเกินร้อย เพราะฉะนั้นมันจึงมีพลานุภาพมากเร็ว ให้เกิดรู้สึกตัวทั่วพร้อมได้ง่ายได้เร็วนั่นเองครับ อันนี้ไม่ใช่วิชาจิตวิทยานะครับเหนือกว่าวิชาจิตวิทยากันมากมายมหาศาลเหลือเกินเพราะสิ่งนี้มันเป็นเรื่องของจิตศาสตร์ศาสตร์ด้านจิตล้วนๆ อธิบายผ่านพุทธศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ว่าด้วยฟิสิกส์ล้วนๆเหมือนกัน มีผลธรรมศาสตร์ คือมีผลธรรมชาติ ในตัวท่านคือวิชา ชีวะนั่นเองครับ ชีวะคือชีวิต แปลว่า มันจะมาปรับในเรื่องของการใช้ชีวิต รู้จักชีวิตตัวเอง มันจะมาบูรณาการตรงนี้ให้ เพื่อให้เกิดความสมดุลในการดำเนินชีวิต ประกอบไปด้วยร่างกายใจจิต มันจะไปด้วยกัน และมันจะบูรณาการกัน แล้วทำให้เรามีความสุขในการ เคลื่อนที่เคลื่อนไหวหรือทำงานทำการในการพูดคุยในการสื่อสารต่างๆมันจะมีความสุข ด้วยตัวมันเอง คนมีสิ่งนี้จะมีคำว่าอภัยสูงมาก อภัยให้กับสิ่งแวดล้อมอภัยให้กับสารพัดร้อยแปดอภัย แปลว่าหลายๆเรื่องทุกๆเรื่องจะจบได้ง่าย เพราะว่าเรามีคำว่าอภัยในตัว สิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่เกินความเชื่อและเหนือความจริงอย่างยิ่ง แต่บัดนี้มันถึงเวลาแล้ว ที่ มนุษย์โลก หนึ่งในนั้นก็นั่งอยู่ในจุดเดียวกันนี่แหละครับขณะนี้ ที่จะรับสื่อสารอันนี้ ให้ได้เป็นความเฉพาะตัวของแต่ละท่านแต่ละคน เพราะฉะนั้นการสูดหายใจให้มีจังหวะจากโคนรวมทั้งรู้สึกตัวทั่วพร้อมเองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องรับให้เต็มๆสูดหายใจตามปกติครับ เมื่อกี้ที่อยู่ในห้องลุงพูดว่า พลังงานตัวนี้พอเราซึมซับเข้าสู่ร่างกายมนุษย์แล้ว มันจะไปทุกๆอวัยวะ จะเป็นตาหูจมูกลิ้น กายสัมผัสภายนอกและภายในด้วย ภายในก็คือกลุ่มตับไตไส้พุงม้าม หัวใจ รวมทั้งไปถึงกระดูกด้วยครับ เพราะมันจะ มันจะชอนชัยเข้าไป เอง ผ่านกลุ่มที่เรียกกันว่าออร์แกน หรืออวัยวะทั้งหมด อวัยวะหนึ่งในนั้นขออนุญาตด้วยความเคารพ เพศแม่ก็คือมดลูก ทุกๆอวัยวะทุกส่วนนะครับ ยังไม่พอยังล้ำลึกเข้าไปทุกๆเซลล์ของอวัยวะนั้นๆด้วย แล้วมันไปหาเซลล์ของเลือดด้วย เพราะว่าเลือดมันจะเกิดขึ้นมาเพราะหัวใจกับปอดทำงานสามัคคีกันนะครับเลือดมันจะโฟลว์ให้ได้ เลือดมันไปถึงจุดไหนเลือดไปทุกๆเซลล์อยู่แล้วแหละ ในเลือดนั่นนะฮะมันมีไฟฟ้าสถิตปนไปด้วย แล้วมันมีความร้อนไปด้วย และความร้อนตัวนี้มันจะไปชำระชะล้างไขมันที่ปลายปลายเส้นเลือดฝอย หรือทางการแพทย์จะเรียกว่าปลายประสาท พวกมึนชา ชาตามหัวชาตามอวัยวะต่างๆนั่นเนี่ยพวกชา มันก็จะคลี่คลายลดหายจากคำว่าชา มาเป็น สบายๆหรือ อาการนั้นหายไป ผมจะเรียกเป็นสำนวนว่าเปลี่ยนจากชามาเป็นกาแฟ ภาษาสำนวนลุงหงอกก็เป็นกาแฟ ประมาณนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่า ไขมันอุดตันเส้นเลือด มีพลังงานนี้พลังงานเดียวครับที่จะสลายได้ ครับ อ้าวพลังงานที่สองก็ได้ ก่อไฟกองใหญ่กระโดดเข้าไปใส่หมดเกลี้ยงแน่นอน นะ แต่เอาเถอะอย่าไปถึงตรงนั้นเลยมาอยู่ในพลังงานที่กำลังต่อกันอยู่เวลานี้จะดีกว่าเยอะมาก มันให้ความสมบูรณ์ ความสมดุล ของมันเอง ผลออกมาก็คือเป็นแพทเทิร์นเลยล่ะฮะ เบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง เป็นแพทเทิร์นเลยนะครับ เบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง ซึ่ง ทุกคนจะตอบสนองได้เองเป็นปัจจตังแปลว่ารู้เอง ส่วนภาษาลุงเป็นภาษานำร่องให้เฉยๆ ให้ตั้งข้อสังเกต และให้พิจารณาตามเท่านั้น แต่พลังงานมันเดินอยู่แล้วเวลาเนี้ย เมื่อเวลาต่อที่ฝ่ามือเป็นอนุกรมนี่นะครับ จากขวามือของลุงงอกมันจะวนไปทั้งรอบนะครับแล้วมาออกซ้ายมือลุงงอกดูดหมด เป็นแวคคัม เป็นแรงดูด ดูดอะไร ถ้าเป็นพลังงานดูดพลังงานไม่บริสุทธิ์จากทั้งหมดตัวท่านมาหาผมคนเดียว ลุงงอกจะเรียกว่าพลังงานโทษถังขยะใบใหญ่ประจำแผ่นดินโลกใบนี้แต่ผู้เดียว แปลว่า ถังขยะใบนี้ผมไม่เต็มครับท่าน